สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ มื้อนี้อยู่เทิงภูเด้อพี่น้องมาเบิ่ง ควายอยู่เทิงภูครับบรรยากาศนี่บ่ต้องเว้าฮอดครับคักก็สวิตเซอร์แลนด์พุ่นล่ะครับนี่ บรรยากาศบดๆอึมครึมจากน้อย เอาพ่อควายเพิ่นครับอยู่กลางป่าสวนยางนี่พี่น้องเอ้ย ลูกมันนี่มีแต่ระดับเลยเพิ่นว่า ถ้าจังไดก็สิไปสอบถามก่อนครับเป็น วัยรุ่นเลี้ยงควายเลยเนี่ยครับนี่ <laughs> เอาล่ะสวัสดีครับแนะนำชื่อเพิ่นรู้จักเนี่ย
สวัสดีครับ ครับชื่อทอดครับ ทอดใจมีพวกครับ
อันนี้บ้านอีหยังครับ
อยู่บ้านตาดครับผม
บ้านตาดลินทอง
แมนครับ
ตำบล
ธาตุทองครับภูภูเขียวครับชัยภูมิครับ
โอ้ อันนี้ยังอำเภอภูเขียวอยู่ติเนี่ย
แมนครับ
อำเภอเดียวกันอยู่ด้วยสันนะ
แมนอยู่ครับ
เอาครับเป็นยังไงเป็นเจ้าของควายจากโตครับนี่
แม่นเบิดนี่แหละครับ
ห้าตัวนี่เนาะ
สี่ห้าตัวนี่แหละครับ
อืม แต่ก่อนเฮ็ดหยังครับเฮ็ดสวนยางนี่บอกคือได้เลี้ยงควายพร้อมเป็นได
แมนครับเพชรสวนยางน้ำเราพ่อเราก็ซื้อมาครับ
โอ้
เราซื้อมาให้เลี้ยงเบิ่ง
โอ้เราอยากลองเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงจะโดนปานไหนแล้วครับนี่
แมนครับ สองสองปีก็กว่าแล้วครับ
สองปี อ่าสองปีนี่ มาตอนแรกมาสามบ่หรือมาสอง
มาสองตัวนี้ครับสองแม่ใหญ่นี่แหละครับ
มาสองเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
แล้วตัวนี้ก็ท้องมานำครับ
โอ้ติดท้องมาน้ำก็เลยมาออกอยู่นี่น้ำได้ตัวหนึ่งแล้วปีนี้ก็ได้อีกสองหมานคักมันบ่
แมนครับ แมน แมนครับสอง
ได้ข่าวว่าเป็นลูกสาวเบิดเลยมีแต่พอพันธุ์ดังๆแม่นบ่
แมนครับผม
นี่ลูกผู้ใดเนี่ยครับเนี่ยนอนนอน
อันนี้ลูกเบิ้มครับน้อนเนี่ยเบิ้มพันล้าน
โอ้ ลูกเบิ้มพันล้าน
แมนครับ
กว่าครับพี่น้องนอนอยู่เบิ้มพันล้านเป็นตัวแม่พร้อมอันนี้เด้
แมนครับ อันนี้ลูกพันธุ์ดีครับ
ลูกพันธุ์ดีเจ้าของบ้านธาตุเนี่ยบ่
หมอ แมนครับของหมอปูนี่ครับ
ฟาร์มหมอปูเนี่ยพี่น้องมีโอกาสได้เห็น เป็นเป็นลูก ที่บ่ค่อยเห็นได้นอนเราไปผสมไว้ใส่แนวบ่ทันเห็นลูกเราจากเทียพี่น้อง
แมนครับ
เป็นตัวแม่ตีเนี่ย
แมนครับผม
โอ้ นอนหลับตามึงมึงพี่น้องบ่เบิ่งแข้งขาเลยนอนอย่างเดียวพุ่น นี่ติแม่เพิ่นน่ะ
แมนครับ
แม่เพิ่นความสูงเท่าใดเนี่ย
ประมาณร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านะครับ
ร้อยสามสิบสี่ให้ลูกถือว่าดีบ่
ก็ในระดับหนึ่งอยู่ครับผมว่าดีอยู่
เอ้อืม บ่แตกต่างกันเลยเนาะกับลูกเบิ้มเนี่ยเนาะ
ครับผม
เนี่ยนี่ลูกเบิ้มเนี่ยพี่น้องตัวเนี่ยลูกเบิ้มเป็นของแม่นี่ติ
แมนครับ
แม่นี่กับความสูงไล่เลี่ยกันนั่นบ่เนี่ย
ครับผม
บอกพี่น้องควายแล้วตาแต้มแก้มจ้ำดีเทิง นี่เป็นคลิปให้ชมเด้อครับเราบ่ปล่อยเด้อพี่น้อง พี่เบิ้มกับตัวเมียแม่นบ่นั่นน่ะ
แมนครับผม
โอ้เกิดไล่เลี่ยกันเลยติเนี่ย
ครับผมเบิ่มเกิดก่อนสิบมื้อครับ
เบิ้มเกิดก้อนสิบมือ แต่ว่าอันนี้ลูกเจ้าพันธุ์ดีนี่ เป็นในความสูงเท่ากันบ่
ผมว่าจิใกล้ๆกันนะครับสูงใกล้ๆกันนะครับ
เท่าอันนี้นางซานี่บ่ลุกแหม่พี่น้องนอนอย่างเดียวหรือบ่ได้เทียบกัน อันนี้ลูกสาวเบิ้มครับนี่ลูกสาวเบิ้ม เฮ้ยวันนี้ลูกสาวเบิ้มเร็ว อันนี้มาเบิ้งใกล้ๆดูเนี่ย เอาลูกเลี้ยงอีกกับพี่น้อง <laughs> เย่เราเพิ่นดีเพิ่นก็ลูกเลี้ยงกับพี่น้องเบิ้งกันเลย ลูกสาวเบิ้มครับนี่เบิ้งเอา ยิ้มนางเอกอะ แม่เพิ่นกับบ่ย่านเลยครับควายเรามันบ่ตื่นกล้องคือของผู้อื่นเนี่ยครับอ่าลูกสาวเบิ่ม นี่ลูกสาวเบิ่มพันล้าน คุณน่ะเบิ่งดูครับ จอมขี้ดื้อพร้อมอยู่หน้าพอดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยว
กำลังตาฮักครับ
กำลังหน้าหักแล้วซ้ำนี่เนาะแต่ว่าเจ้าลูกพันธุ์ดีนี่บ่ตื่นเลยพี่น้อง นอนอย่างเดียวครับว่า แต่เบิ่งแล้วก็สูสีกันเด้เนาะครับแม่นบ่
แม่นครับ
ว่าเบิ่งแข้งขาเบิ่งหยังบ่ลื่นกันเลยพี่น้องเพราะว่ามันยังเป็นควายน้อยอยู่เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็พ่อแม่เขาก็สูสีกันกันเลย เบิ่งบ่ติดเทียบบ่ติดเลย
สิใหญ่ไปหน้าอยู่ดอกครับใหญ่หลายอยู่เบิ่ง
ครับต้องต้องเบิ่งกันตอนนี้ไงเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ยังน้อยอยู่ยังหาข้อแตกต่างพ้นได้เจ้าของละวันสูงทอกันอยู่พี่น้องตอนนี้ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเราบ่ได้ขายเด้อครับเด้อ <laughs> แต่ว่าในอนาคตค่อยว่ากันไหมเนาะ
แม่นครับ
คามงามคาเพิ่นอยากปล่อยคาได้ราคาก็ นั่นเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้คลิปนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งซื่อๆครับ อันที่จริงที่พาให้พี่น้องมาเบิ่งทายาทไอ้เจ้าพันธุ์ดีของหมอปุ๊บ้านธาตุนี่แหละครับนี่นี่ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับวันนี้ก็เลยมาพ่อลูกเบิ้มอีกตัวหนึ่ง เลยทายไปทั้งสองตัวเลยเป็นทายาทควายงาม ทายาทพ่อพันธุ์ดังครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละให้เบิ้งเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าเกษตรกรอยากมีอาชีพเสริมมีงานอดิเรกหรือเพิ่นเลี้ยงควายงามเนี่ยพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวังครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ